ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการติดต่อกับประเทศในซีกโลกตะวันตกอย่างกว้างขวางซึ่งทำให้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้จึงทำให้ต้องมีการบัญญัติศัพท์ภาษาไทยขึ้นเพื่อสื่อสารให้เข้าใจตรงกันซึ่งในการบัญญัติศัพท์นั้นพระองค์ทรงคิดศัพท์ภาษาไทยจากคำภาษาอังกฤษขึ้นใช้มากมายเช่นคำว่าวิทยุมาจากเรดิโอคำว่าธนาคารมาจากแบงก์เป็นต้นนอกจากนี้ยังทรงบัญญัติศัพท์ขึ้นใช้แทนคำไทยที่ใช้อยู่แต่เห็นว่ายังไม่เหมาะสมเช่นนางนางสาวให้ใช้แทนคำว่าอำแดงเป็นต้นการที่ทรงคิดศัพท์บัญญัติต่างๆขึ้นใช้แสดงให้เห็นว่าทรงเป็นผู้แตกฉานในเรื่องภาษาไทยและยังทำให้เกิดประโยชน์และความเจริญก้าวหน้าแก่วงการภาษาไทยของชาติอย่างยิ่งและนี่คือกว่าจะเป็นไทย